กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่องA LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของเซียนหน่อยเซียนพระค่าถ่วงน้ำตัวของเซียนหน่อยเขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีกันเพื่อนหล่อเหลาเอาเก่งกระเด้าลมกันเลยทีเดียวเขาเป็นเซียนพระดังอยู่แถวนครปฐมกันเพื่อนตัวของเซียนหน่อยมีนิสัยเจ้าชู้กันเพื่อนเนื่องจากว่าหน้าตาเขาดีก็เลยมีหญิงสาวมาติดพันมากหน้าหลายตาหนึ่งในนั้นก็คือเจ๊จันกันเพื่อนตัวของเจ๊จันเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนนมประมาณ400 ซีซีเธอเป็นเศรษฐีนีมีธุรกิจหลายอย่างกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นรับจำนองที่ดินหรือว่าร้านกาแฟตัวของเจ๊จันมีฐานะร่ำรวยตัวของเซียนหน่อยก็เลยเข้ามาคุกคีตีโมงกันเพื่อนเดินเข้ามาในร้านกาแฟขอส่องพระกันเพื่อนตัวของเจ๊จันเขาชอบแขวนพระดูพระไปดูพระมาบอกเจ๊จ้าเจ๊จ๋าเนื้อพระโคตรเนียนสองคนนี้ก็เลยมีการ spark กันกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ something จริงกระเบียวกันมีการกุ่งตึงๆกันกันเพื่อนคบหากันแอบแซบกันกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของเซียนหน่อยก็มีเมียหลายคนกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยไม่ได้คบกับเจ๊จันแบบออกนอกหน้านอกตาไปมาหาสู่กันเฉยๆกันเพื่อนตัวของเจ๊จันมักจะแวะเวียนไปหาเซียนหน่อยที่บ้านตรงนี้พ่อแม่ของเซียนหน่อยก็รู้กันเพื่อนรับรู้ดีว่าตัวของเจ๊จันเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเซียนหน่อยเป็นเมียอีกหนึ่งคนของเซียนหน่อยกันเพื่อนวันดีคืนดีตัวของเจ๊จันกันเพื่อนขี่รถออกจากบ้านพร้อมกับทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนเงินทองเงินสดก็มีรถเก๋งอีกหนึ่งคันหายออกจากบ้านไปญาติติดต่อไม่ได้กันเพื่อนผ่านไปประมาณ 2-3 วันปรากฏว่ามีชายชราคนหนึ่งกันเพื่อนเขาดูแลประตูน้ำเดินเก้ๆกังๆอยู่แถวคลองประปากันเพื่อนพบร่างปริศนากันเพื่อนนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำก็เลยแจ้งตำรวจมาดูพอเอาขึ้นมาเท่านั้นถึงกับผวากันเพื่อนหญิงสาวคนนี้ถูกทุบตีบริเวณใบหน้าหน้าเละกันเลยทีเดียวตามตัวมีร่องรอยของการถูกทำร้ายกันเพื่อนแถมเอามัดใส่แท่งปูนถ่วงน้ำไว้กันเพื่อนผ่านไปหลายวันแท่งปูนมันแตกตรงนี้ก็เลยลอยขึ้นมาหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกสืบออกค้นกันเพื่อนว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครสุดท้ายท้ายสุดก็เลยรู้ว่าหญิงสาวคนนี้นั่นก็คือเจ๊จันมีการไล่ไทม์ไลน์ย้อนหลังเพราะว่ารถของเจ๊จันที่ขับออกมาจากบ้านถูกตัวของเซียนหน่อยเอาไปจำนำตำรวจก็เลยฟันธงว่าตัวของเซียนหน่อยน่าจะมีส่วนกับการฆาตกรรมนี้กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปที่บ้านของเซียนหน่อยปรากฏว่าตัวของเซียนหน่อยเก็บข้าวเก็บของหายออกจากบ้านไปตอนนี้มีการออกไล่ล่าพร้อมกับหมายจับเพื่อจับกุมตัวเซียนหน่อยมาดำเนินคดีกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองผมจะสรุปเรื่องราวของเซียนหน่อยกันเพื่อนเซียนพระดังฆ่าถ่วงน้ำเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตัวของเซียนหน่อยถ้าหากถูกจับได้หรือว่าเขามามอบตัวจะโดนข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของเซียนหน่อยเซียนพระดังนครปฐมเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในพื้นที่หมู่ 6กันเพื่อนบ้านบางเลนตำบลบางเลนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าสุภโชคกันเพื่อนนามสกุลศรีนครอายุ 48 ปี ชื่อเล่นว่าหน่อยชาวบ้านร้านตลาดจะเรียกว่าเซียนหน่อยบางคนเรียกอาจารย์กันเพื่อน ตัวของเซียนหน่อยเขาเป็นเซียนปลากันเพื่อนเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีหล่อเหลาเอาเก่งกันเลยทีเดียว เขามีนิสัยเจ้าชู้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วกันเพื่อนก่อนหน้านั้นมีเมียหลายคนกันเพื่อนพฤติกรรมของเซียนหน่อยเกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดเกี่ยวดองหนองยุ่งกับการพนัน เวลาเขามีเมียเขามักจะทุบทำร้ายตีเมียเขากันเพื่อนเมียหลายคนตรงนี้ทนตีนทนมือไม่ไหว ก็เลยเลิกลากับเขาไปกันเพื่อน ตัวของเซียนหน่อยเขาจะตะเวนเศร้าพากันเพื่อนตะเวนไปเรื่อยๆ เจอหญิงสาวหน้าตาดีเจอหญิงสาวไม้ตรงนี้เขาก็จะจีบจะคุยกันเพื่อนด้วยหน้าตาของเขาที่หล่อเหลาเอาเก่ง หญิงสาวหลายคนก็เลยหลงคารมเขากันเพื่อนเขาก็จะพาไปสโมกโกกด่ากันเพื่อนพาไปโกงตึงๆ หลังจากสโมกโกกด่ากันตัวของเซียนหน่อยก็จะมีการหลอกล่อเอาเงินเอาทองบ้างเป็นจังหวะ แล้วแต่ฐานะของหญิงสาวกันเพื่อน คนไหนรวยก็ถูกหลอกเยอะหน่อยคนไหนไม่ค่อยมีเงินตัวของเซียนหน่อยก็แจกจ่ายความมีแหงให้แล้วก็ไล่หนีไปกันเพื่อน นี่ก็คือพฤติกรรมบางๆของเซียนหน่อยกันเพื่อน จนกระทั่งเมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่ผ่านมาตัวของเซียนหน่อยไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าสกุลรากันเพื่อนนามสกุลคำวิลาศอายุ 49 ปีชื่อเล่นว่าจันผมขอเรียกสั้นๆว่าเจจันก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของเจจันเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ 400 ซีซีแม้ว่าเธอจะอายุ 48 ปี แต่เธอดูดีกันเพื่อน ตัวของเจ๊จันมีอาชีพรับจำนองที่ดินแถมมีธุรกิจร้านกาแฟอีกหลายร้านกันเพื่อนเข้าขั้นเศรษฐีกันเลยทีเดียวมีเงินมีทองกันเพื่อน เธอมักจะแต่งตัวดี เธอมักจะแขวนพระดังกันเพื่อน ตัวของเซียนหน่อยตรงนี้ก็เข้ามาตีสนิทคุกคีตีโมงกันเพื่อนทำทีมากินกาแฟ หลังจากนั้นก็ขอส่องพระกันเพื่อนเจ๊จ้าเจ๊จ๋าขอส่องพระหน่อยส่องไปส่องมาเนื้อชมพูเชียวกันเพื่อนพระเนื้อดีแบบนี้เซียนหน่อยไม่ปล่อยให้หลุดมือ หลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีการพูดคุยกันกันเพื่อนในเชิงชู้สาว สุดท้ายท้ายสุดก็มีการสโมกโกกด่ากันกันเพื่อนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ตัวของเซียนหน่อยก็เลยพาตัวของเจ๊จันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองกันเพื่อนมีแหงกันไปกันเพื่อน หลังจากนั้นสองคนนี้ก็คบหากันมาเรื่อยๆกันเพื่อน โดยตัวของเจ๊จันมักจะแวะเวียนไปหาตัวของเจ๊หน่อยให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกเซียนหน่อยกันเพื่อนแวะเวียนไปหาที่บ้านสองคนนี้ไม่ได้คบกันออกนอกหน้านอกตาเนื่องจากว่าตัวของเซียนหน่อยเขามีเมียหลายคนกันเพื่อน เป็นคอเรคชั่นเฉยๆแอบหลอยกันเฉยๆกันเพื่อน วันดีคืนดีย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วในวันที่ 2 พฤศจิกายนปีพศ 2568 ตัวของเจ๊จันออกจากบ้านพร้อมกับทรัพย์สินเงินทองกันเพื่อน มีทรัพย์สินหลายรายการติดตัวออกจากบ้านไปไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอกำไลข้อมือตรงนี้ก็มีกันเพื่อน มีแหวนหลายวงมีเงินสดหลายแสนกันเพื่อน ขับรถเก๋งไปตรงนี้มุ่งหน้าไปที่นครปฐมไปหาเซียนหน่อยกันเพื่อน ตัวของเจ๊จันบอกกับคนในบ้านว่าจะไปหาเซียนพระกันเพื่อน ผ่านไป 2-3 วันปรากฏว่าคนในบ้านติดต่อไม่ได้กันเพื่อน หลังจากนั้นญาติๆของเจ๊จันก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความคนหายกันเพื่อนตรงนี้เองมีการแจ้งความไว้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามตามสืบตามคนว่าตัวของเจ๊จันหายไปไหนแต่มันตามสืบไม่ได้ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ของเจ๊จันถูกปิดเครื่องไว้กันเพื่อนตามจาก GPS ก็ไม่ได้ตามจากสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี ตรงนี้เองก็เลยมืดเติบกันเพื่อน จนกระทั่งวันที่ 5 พฤศจิกายนปีพศ 2568 กันเพื่อนช่วงเช้าๆมีผู้ชายคนหนึ่งแกชื่อว่านายพิชัยนามสกุลสร้อยทองอายุประมาณ50 ปีแกเป็นคนดูแลประตูน้ำกันเพื่อนลุงพิชัยแกจะไปเปิดปิดประตูน้ำอยู่ที่คลองประปาบริเวณบ้านบางเลนกันเพื่อนจังหวะนี้เองลุงพิชัยแกก็เดินไปเรื่อยๆกันเพื่อนเดินเตะๆไปมุ่งหน้าไปที่ประตูน้ำกันเพื่อนปรากฏว่าลุงพิชัยแกไปเจอบางอย่างลอยอยู่ในน้ำกันเพื่อนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มดำมาเมืองกันเพื่อนลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ตัวของลุงพิชัยแกก็เลยตัดสินใจถือวิสาสะกันเพื่อนใช้ไม้เขี่ยเข้ามาใกล้ฝั่งเขี่ยเข้ามาดูกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงพิชัยกันเพื่อนตัดสินใจพลิกขึ้นมากันเพื่อนเท่านั้นเองตัวของลุงพิชัยถึงกับกรี๊ดเสียงหลงอุ้ยตายไว้กรี๊ดคนตายคนตายจากลุงพิชัยกลายเป็นเจ๊พิชัยกันเพื่อนกรี๊ดแตกกันเลยทีเดียวศพคนลอยน้ำกันเพื่อนหลังจากนั้นลุงพิชัยแกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางเลนโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบสภาพศพกันเพื่อนในเบื้องต้นเพราะว่าศพตรงนี้เป็นศพของหญิงสาวอายุประมาณ50 ปีกันเพื่อนบริเวณใบหน้าถูกตีด้วยของแข็งเละเทะกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแถมตามลำตัวยังมีร่องรอยของการถูกทำร้ายบริเวณลำคอมีเชือกรัดกันเปื้อนถูกถ่วงน้ำด้วยแท่งอิฐถูกถ่วงน้ำด้วยแท่งปูนกันเปื้อนแต่มันหลายวันจัดศพก็เลยอืดศพก็เลยลอยน้ำขึ้นมากันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตรวจสอบคนหายในพื้นที่กันเปื้อนสุดท้ายแล้วสุดก็เลยรู้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งหายออกจากบ้านนั่นก็คือเจ๊จันกันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการติดต่อหาญาติของเจ๊จันเพื่อมายืนยันอัตลักษณ์ตัวบุคคลกันเปื้อนทันทีที่ญาติมาถึงตรงนี้ถึงกับร่ำไห้กันเปื้อนนั่นคือเจ๊จันชัดๆกันเปื้อนเจ๊จันถูกฆ่าถ่วงน้ำกันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการขอข้อมูลจากญาติกันเปื้อนญาติของเจ๊จันบอกว่าตัวของเจ๊จันก่อนออกจากบ้านบอกว่าจะมาหาผู้ชายคนหนึ่งนั่นก็คือเซียนหน่อยกันเปื้อนทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้ก็ไม่ปล่อยปละละเลยกันเปื้อนตามออกไล่ล่าตัวของเซียนหน่อยทันทีพอไปถึงบ้านของเซียนหน่อยปรากฏว่าตัวของเซียนหน่อยหนีออกจากบ้านไปแล้วกันเปื้อนเก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋าหายไปตั้งแต่หลายวันแล้วกันเปื้อนญาติของเซียนหน่อยบอกมาประมาณนี้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปไล่ไทม์ไลน์กันเปื้อนดูกล้องวงจรปิดพบว่ารถของเจ๊จันที่ขับมาเป็นรถเก๋งสีแดงกันเปื้อนตรงนี้เองตัวของเซียนหน่อยเอาไปจำนำไว้ที่เต็นท์รถแห่งหนึ่งกันเปื้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปตามเอารถกันเปื้อนเจ้าของเต็นท์รถที่จำนำรถไว้ตรงนี้ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเซียนหน่อยเอารถมาจำนำไว้กันเปื้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยฟันธงกันเปื้อนว่าเซียนหน่อยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเจ๊จันกันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานตรงนี้มันมากพอกันเปื้อนเนื่องจากว่าตัวของเจ๊จันมีการนัดเจอตัวของเซียนหน่อยก่อนที่จะกลายเป็นศพแถมตัวของเซียนหน่อยยังเอารถไปจำนำลักษณะแบบนี้มันเข้าข่ายกันเปื้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดนครปฐมมาจับกุมตัวของเซียนหน่อยกันเปื้อนณขณะนี้ยังตามจับกุมตัวไม่ได้กันเปื้อนสำหรับหมายจับใบนี้มีด้วยกัน2ข้อหา หนึ่งก็คือฆ่าชิงทรัพย์กันเปื้อนอัตราโทษก็คือตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต 2 ก็คือซ่อนเร้นอำพรางศพอัตราโทษ 1 ปีกันเปื้อนณขณะนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าฆาตกรรายนี้นั่นก็คือเซียนหน่อยกันเปื้อนไม่รู้ว่าซัดเสพเนจรไปตรงไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งปมสังหารไว้ 2 ประเด็นกันเปื้อนหนึ่งก็คือฆ่าชิงทรัพย์กันเปื้อนเนื่องจากว่าเซียนหน่อยมีพฤติกรรมเกี่ยวดองหนองยุ่งกับยาเสพติดเกี่ยวดองหนองยุ่งกับการพนันช่วงนี้อาจจะช็อตช่วงนี้อาจจะร้อนเงินก็เลยลวงเจ๊จันมาเพื่อฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็อำพรางกันเปื้อนส่วนประเด็นที่2นั่นก็คือปมชู้สาวกันเปื้อนอาจจะมีเมียคนใดคนหนึ่งของเซียนหน่อยจับได้ว่าตัวของเจ๊จันมาเกี่ยวดองหนองยุ่งกับเซียนหน่อยก็เลยลวงมาแล้วก็ฆ่าชิงทรัพย์กันเปื้อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งต้องรอดูว่าจับเซียนหน่อยได้เซียนหน่อยจะว่ายังไงกันเปื้อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของเซียนหน่อยเซียนพระดังฆ่าชิงทรัพย์กันเปื้อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเปื้อนคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีเราอย่าไปเอาคนที่เจ้าชู้เราอย่าไปคบไม่อย่างนั้นจะมีจุดจบเหมือนกับเจ๊จันกันเปื้อนสุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของเจ๊จันไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเปื้อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม